ปกติโทรศัพท์มือถือ ของ Xiaomi Poco หรือว่า Redmi อ่ะมันจะมีรีโมทอยู่ในตัว อ่ะ ให้ลองเข้าแอปนะครับแอปรีโมท
ผมถึงเซ็นสัญญาส่วนนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเปิด Air Haier ตัวนี้ นะ กดเพิ่มรีโมท กดเพิ่มรีโมท เลือก Air Haier ใช่ไหม แต่ว่าถ้า Carrier ก็หามีไหม เนี่ย Carrier มีไหมมีใช่ไหม แต่อันนี้เรา test กับ Haier ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บกดโดนไหม คราวนี้มันบอกว่า ให้กดปุ่มปิดเปิด เนี่ยดูว่ามันจะทำงานไหม พอกดปุ๊บ กด มองไม่เห็นแอร์อีก กดปุ๊บ
ฮะ ยังไงอะ
แล้วมันก็จะถามว่า อุปกรณ์นี้ตอบสนอง ทำไมมันตอบผิด ที่จริงมันต้องถามว่าอุปกรณ์นี้ตอบสนองใช่ไหม ให้เรากดใช่ปุ๊บ คำถามที่สองถ้าเรากดปิด มันจะปิดไหม
ปิดแน่นอน
ปิด กดปิดแล้วแอร์ปิด อุปกรณ์ ปิดการใช้งานอยู่ ตอบว่าใช่ปั๊บแล้วเราก็บันทึกว่าอันนี้คือแอร์ นะ แอร์ Haier เนี่ยเราก็บันทึกแอร์แล้ว